ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอ้อมค่ะแชร์ข่าว
สวัสดีค่ะ เป็นเอกฉันท์แน่นอนแล้วนะคะ ทางคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้ไทยเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า มี สามสิบสอง ชาติทั่วโลกร่วมชิงชัยใน สี่ ภาค เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา แถลงข่าวผลการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอสามปรอกค่า สาม เอ็น ซึ่งคณะรัฐมนตรีพิจารณาเห็นชอบให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเสนอ ซึ่งเป็นไปตามที่สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ เอฟ ไอ วี บี ได้ให้เกียรติประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันรายการนี้ เอฟ ไอ วี บี ได้พิจารณาเห็นว่าประเทศไทยมีศักยภาพความพร้อมทุกด้าน ทั้งสนามแข่งขันที่พักบุคลากร ตลอดจนการอำนวยความสะดวกต่างๆ รวมทั้งประเทศไทยมีแฟนคลับวอลเลย์บอลจำนวนมาก ชมและเชียร์อย่างสุภาพให้เกียรตินักกีฬาทุกประเทศ ประกอบกับประเทศไทย มีประสบการณ์ในการจัดการแข่งขันระดับนานาชาติมาหลายรายการ ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างดียิ่งมาโดยตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสำเร็จจากการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก วี เอ็น แอล รอบชิงชนะเลิศเมื่อต้นปีที่ผ่านมา สำหรับวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก เอฟ ไอ วี บี Women World Championship สองพันยี่สิบห้า กำหนดจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึงวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีทีมวอลเลย์บอลหญิงจากประเทศต่างๆ ทุกทวีปทั่วโลกมาร่วมแข่งขัน จำนวน สามสิบสอง ชาติ ได้แก่ประเทศไทย ในฐานะเจ้าภาพเซอร์เบีย ในฐานะแชมป์เก่า ตัวแทนจากทวีปต่างๆ จำนวน สิบห้า ทีมได้แก่ ประเทศญี่ปุ่น จีนเวียดนาม ตุรกีเนเธอร์แลนด์ อิตาลี สหรัฐอเมริกา แคนาดา โดมินิกัน บราซิล อาร์เจนตินา โคลอมเบีย อียิปต์ แคเมรูน และเคนยา นอกจากนี้ ยังมีทีมที่มีคะแนนสะสมตามอันดับโลก ที่ยังไม่ผ่านเข้ารอบอีกจำนวน สิบห้า ทีม ได้แก่โปแลนด์ เยอรมนี เบลเยียม เช็ก เปอร์โตริโก ยูเครน ฝรั่งเศส บัลแกเรีย คิวบา สวีเดน เม็กซิโก สโลวีเนีย สโลวาเกีย สเปน และกรีซ การแข่งขันจะแบ่งเป็น แปด สาย สายละ สี่ ทีม และจะมีการจับสลากแบ่งสาย ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ เวลา สิบห้า นาฬิกาที่ห้อง Pavilion Convention Hall โรงแรม The Grand Four Wing Convention ถนนศรีนครินทร์ โดยจะได้กราบเรียนเชิญพณท่าน นายกรัฐมนตรี เป็นประธาน สำหรับสนามที่จะใช้ในการแข่งขันรอบแรก จะกระจายไปจัดอามหัวเมืองหลักด้านการท่องเที่ยว และกีฬา จำนวน สี่ เมือง ได้แก่ภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ ภาคใต้จังหวัดภูเก็ต ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดนครราชสีมา และกรุงเทพมหานคร โดยแต่ละเมืองจะมีทีมวอลเลย์บอลจำนวนสองสายแปดทีม ส่วนจะมีทีมใดจะอยู่สายไหน บ้างจะทราบ หลังจากมีการจับสลากแบ่งสายเรียบร้อยแล้ว ส่วนการแข่งขันในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย รอบก่อนรองชนะเลิศ รอบรองชนะเลิศ และรอบชิงชนะเลิศ จะจัดที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากกรุงเทพมหานคร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยว และกีฬาชี้แจงเพิ่มเติมว่า การเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก เป็นการสนองตอบต่อนโยบายของรัฐบาลที่ได้แถลงต่อรัฐสภา เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเรื่องการจัดการแข่งขันกีฬาระดับโลก ซึ่งทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ถือว่าเป็นกีฬาประเภททีม ที่เป็นที่นิยมของคนไทย และทั่วโลก การจัดการแข่งขันครั้งนี้นอกจากจะเป็นการให้โอกาสกับคนไทยโดยเฉพาะกลุ่มที่สนใจกีฬาวอลเลย์บอลได้ ชมฝีมือของนักกีฬาระดับโลกแล้ว ยังเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทยสู่สายตาชาวโลกผ่านการถ่ายทอด สดการแข่งขัน ช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวและนักลงทุนนานาชาติ รวมทั้งประเทศไทย จะมีรายได้จากการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวต่างชาติ ที่เดินทางมาชมการแข่งขัน มูลค่าด้านการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียไปทั่วโลก ซึ่งคาดว่าจะมีผู้ชมโดยรวมประมาณ หนึ่งจุดสาม พันล้านคน และก่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจภายในประเทศ คิดเป็นมูลค่ารวมทั้งหมดประมาณ แปดพันห้าร้อย ล้านบาท ในขณะที่เราประมาณการค่าใช้จ่ายในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ ไว้จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาท โดยแบ่งเป็นค่าลิขสิทธิ์ของวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกไปแล้วกว่า เจ็ดร้อย ล้านบาท ส่วนที่เหลือเป็นงบส่วนกลางเพื่อจัดการแข่งขัน ซึ่งมองว่าผลที่ได้รับของประเทศชาติ คุ้มค่าแน่นอน ทั้งภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทย รวมทั้งยังเป็นการแสดงความเป็นผู้นำด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และกีฬาด้วย นอกจากนี้ในการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก นายสวงเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยว และกีฬาเน้นให้มีการรณรงค์อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน Clean Heart Event โดยเน้นการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เป็นสมาคมกีฬานำร่องต้นแบบด้วย ส่วนการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก วี เอ็น แอล ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ และวอลเลย์บอลเวิลด์ขอให้งดจัดการแข่งขันไปก่อน เพราะต้องรับผิดชอบการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ชิงแชมป์โลก ที่มีความสำคัญมากกว่า ซึ่งจัดในเวลาที่ใกล้เคียงกัน เกรงจะไม่มีเวลาในการเตรียมงานสำคัญให้ดีที่สุดได้ และยืนยันว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะให้ประเทศได้กลับมาเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก วี เอ็น แอล อีกครั้งค่ะ